ต่อไปนะครับเราจะมาทำการวิเคราะห์ข้อมูลนะครับว่าจำนวนพนักงานแยกตาม division นะครับ division name นะครับ ข้อมูลนะครับครูจะกำหนดไว้ให้ในชีตแรกนะครับ ชื่อชีต employee นะครับ ก็คือข้อมูลพนักงานนะครับ ขั้นตอนนะครับก็คือเราก็ select นะครับ ข้อมูลทั้ง worksheet โดยการกด คลิกที่จุดตัดระหว่างคอลัมน์ A กับ แถวนะครับ ก็คือตรงเลข1นะครับ ด้านบนนี้มันจะเป็นการ select ข้อมูล แล้วหลังจากนั้นก็กด Ctrl C นะครับผม แล้วก็ไปที่ แท็บที่ครูตั้งไว้นะครับ ครูใช้ชื่อว่า test division นะครับ ข้อมูลตรงนี้ยังไม่มีนะครับ ครูก็ วางนะครับ เราก็จะได้ข้อมูลที่เหมือนกันกับต้นฉบับเลยนะครับ ขั้นตอนถัดไปนะครับ เราจะไปที่ division นะครับ เราก็ select คอลัมน์ F นะครับ คลิกขวาแล้วก็ insert ครับ มันจะมีคอลัมน์ name เป็นคอลัมน์1นะครับ เราก็แก้ไขเป็น ID division นะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนถัดไปนะครับก็คือคลิกที่ division นะครับ แล้วก็ไปที่ ribbon data แล้วก็เลือกที่ filter นะครับ พอเลือกที่ filter เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ID division ตัวนี้ยังไม่มีค่านะครับ เราจะป้อนเองนะครับ แต่ทีนี้เราจะทำการเลือกแต่ละ division โดยการคลิกที่ filter ของ division นะครับ มันบอกว่า all อยู่ตัวนี้เราเลือกเป็น copier ก่อน copier นะครับ แล้วก็คลิกโอเค มันจะทำการแสดงผลข้อมูลเฉพาะ copier นะครับ เราก็ทำการ select ข้อมูลนะครับ ในช่องว่างที่เป็น ID division นะครับ ตั้งแต่ข้อมูลสุดท้ายไปจนถึงข้อมูล บนสุดนะครับ แล้วเราก็พิมพ์คำว่า C ตัวพิมพ์ใหญ่นะครับ แล้วก็ P ตัวพิมพ์เล็ก แล้วก็กด Ctrl Enter มันจะได้ข้อมูลที่เป็นการคัดป้อนข้อมูลแบบ area ก็คือป้อนทีเดียวได้ทั้งหมดเลยนะครับ ขั้นตอนถัดไปนะครับ เราก็เปลี่ยนจาก Copier เป็น Fax นะครับ แล้วก็คลิกโอเค ตัว Fax ตัวนี้เราก็ select ข้อมูลนะครับ ID division เหมือนเดิมนะฮะ ตัวนี้เราก็พิมพ์ตัว F พิมพ์ใหญ่แล้วก็ X ตัวพิมพ์เล็ก แล้วก็กด Ctrl Enter ก็เสร็จแล้ว เราได้ข้อมูลแล้วนะครับ ตัวถัดไปนะครับ เราก็ไปที่ Printer นะครับ แล้วก็คลิกโอเค มันจะทำการแสดงผลเฉพาะ Printer นะครับ เราก็ select ข้อมูลนะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็กด พิมพ์ที่แป้นคีย์บอร์ดเป็น P R R ตัวพิมพ์เล็กกด Ctrl Enter นะครับ ได้เสร็จแล้ว เราก็ไปที่ Ribbon Data แล้วก็ไปที่ Filter มันก็จะ เอาฟิลเตอร์ทิ้งนะครับ ไม่มีแล้วไม่แสดงผล แล้วเราก็ select ข้อมูลนะครับ โดยการ copy ข้อมูลอ้างอิงนะฮะ คือเราไม่ต้องพิมพ์นะครับ ID division กับ division นะครับ กด Ctrl C นะครับ มาท้ายสุดเลยครับ วางตรงไหนก็ได้นะฮะผมว่าวางตรงนี้นะฮะกด Ctrl นะฮะวาง ตัว ID Division นี้ก็เรียบร้อยไปแล้ว ตัวนี้นะครับ แจ้งเข้าไปใหม่ก็คือเป็น Division Name นะฮะ Division Name นะครับ เราก็จะมีชื่อนะครับเป็น ID Division Division Name ข้อมูลที่ซ้ำกันลบทิ้งนะครับ Printer คลิกขวา delete เลยครับ อันนี้ก็อยากได้แบบเดียวกันกับเขาก็ select เลยครับนะอันนี้เปลี่ยนเป็นอะไรครับ total แล้วก็ employee นะครับ อันนี้ก็ขอลบทิ้งไปก่อนนะครับเอาใครขอขยายนะฮะ ต่อไปเราจะใส่สูตรนะครับ ตัวนี้ อันนี้เป็น sum นะครับ employee อันนี้ก็เท่ากับนะครับ count if นะครับนะฮะ count if นับ range ก็คลิกที่ รหัสของ ID division นะครับ ตั้งแต่ ข้อมูลสุดท้ายนะครับ ไปจนถึงข้อมูลที่1นะฮะ หรือ the first until last นะฮะก็คือสุดท้ายหรือข้อมูลที่เป็น end นะฮะ เสร็จเรียบร้อยนะฮะ แล้วหลังจากนั้นเราก็ใส่วงเล็บอะไรครับ ก่อนวงเล็บปิดก็คือคอมมาก่อนว่าให้มันเงื่อนไข criteria คือ CP แล้วก็วงเล็บปิดแล้วก็ enter ครับ Copier มี กี่คนครับ 41 แล้วก็ auto copy ลงมา ข้อมูลนี้ครูทำผิดเนี่ย copier มีกี่อันฮะ2อันจริงๆ มันต้องเป็นอะไรครับ printer ก็กด printer มาใหม่นะครับ ข้อมูลเปลี่ยนไหมครับ เปลี่ยนครับจาก 41 เป็น 48 อ่ะ Control undo ไปก่อนนะครับ41 ถ้าครูเปลี่ยนข้อมูลอันนี้นะฮะข้อมูลเปลี่ยนทันทีเลย อันนี้ก็ใส่เป็นรวมนะครับ เท่ากับ sum นะครับ แล้วก็ select ข้อมูลนะครับที่ได้จากการ แสดงผลนะครับ ที่ได้จากการแสดงผล ข้อมูลตั้งแต่ employee มาตรงนี้นะฮะแล้วก็วงเล็บปิดแล้วก็ enter เราจะได้ข้อมูล employee จำนวนพนักงานนี้เป็น 125 คน อันนี้ก็จะเป็นการสิ้นสุด การหาข้อมูลการวิเคราะห์ข้อมูลโดยการแยกเป็น division name นะครับ